เวิ้ง เวิ้ง ใครทำเสาขอบเสานั่นน่ะ ใครทำขอบเสา เจ้าเฮ็ดบ่ เงียบ พู้น สั่นหาง พู้น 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 เวิ้ง เวิ้ง เจ้าเฮ็ดบ่ เจ้าเฮ็ดบ่
ใช่ ขอบเสานะ
นี่แหม ฮอยเสาหม่องนี้ผู้ใดเฮ็ด เจ้าเฮ็ดบ่ ทำยกมือขึ้น เจ้าเฮ็ดเจ้ายกมือขึ้นเร็วๆ มา เจ้าเฮ็ดเจ้ายกมือขึ้น ข้อยสิให้อภัยเจ้า เร็วๆ อย่าจะมาเฮ็ดเป็นนิ่งนะ ปั้น ข้าวปั้น ปั้น โอ้ บักปั้นเฮ็ด บักปั้นเฮ็ดติ บักปั้นเฮ็ดแม่นบ่ฮอยเสานี่ ปั้น ใครทำรอยเสา หืม เจ้าเฮ็ดบ่ น่ะ บักปั้นบ่ได้เฮ็ด ปั้นเจ้าเฮ็ดบ่ ใครทำ ปั้น บอกมาใครทำ อีวึงบ่เฮ็ดนะ เวิ้ง วึงเจ้าเฮ็ดแม่นบ่ หืม เวิ้ง อีวึง เวิ้ง บ่ได้สนใจเด้ ปั้นผู้ใดเฮ็ด ใครทำตรงนี้ ใครทำเสา ฮะ ผู้ใดเฮ็ด ใครทำ ปั้น ใครทำ ข้าวปั้น ปั้น ใครทำ